าทิปไตยใบเล็กบทนี้บอกให้รู้ว่าคุณหนูควรทราบไว้ประชาธิปไตยเติบโตได้ถ้าทำจริงกริยาของประธานสภาพอาการยืนเดินวิ่งเข้าใจใช้อ้างอิงอ,ำอ,ำอาํอาอ,าอาําไอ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  ครูวนานะมีวิธีดูแลเด็กนักเรียนทั้งห้องเป็นอย่างดีโดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มให้แต่ละก,กลุ่มควบคุมและตักเตือนกันเองในเรื่องระเบียบวินัยไม่ส่งเสียงดังตั้งใจทำงานให้ดาวหรือคะแนนแต่ละกลุ่มเป็นรางวาัลลดหลั่นตามพฤติกรรมกลุ่มใดที่มีคะแนนสูงสุดจะได้สิทธิพิเศษในการทำกิจกรรมอื่นๆก่อนใคร คูวนาให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มของตนตามความพอใจแต่ละกลุ่มมีชื่อหลากหลายตามความคิดของสมาชิกแต่ละคนมีการถกเถียงตั้งชื่อตามที่ตนชอบแต่ก็สามารถตกลงก,กันได้ตามเสียงสมาชิกส่วนใหญ่จนกระทั่งมาถึงกลุ่มสุดท้ายสมาชิก9คนใน10คนเห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะตั้งชื่อกลุ่มว่าปาโลมา มีเพียงต้นใสเท่านั้นที่ขัดขานผมไม่เห็นด้วยปลาฉลาดมทีทีกว่าเพราะมันว่ายน้ำเร็วกว่าดุกว่าปลาโลมาผมอยากได้ชื่อนี้ต้นใสทั้งพูดทั้งยกมือยืนยันความคิดของตนเองเราว่าปลาโลมาเป็นปลาที่ฉลาดแสนรู้นะเพื่อนเพื่อนให้เหตุผลฉลาดกว่าปลาฉลาดอีเราไม่อยากได้ปลาที่ดุดุมาเรียนหนังสือด้วยหรอก ต้นใส่ไม่ยอมหยุดยังยกมือประท้วงอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งครูวันนาต้องเดินเข้ามาตามระบอบประชาธิปไตยเรายอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผลในเมื่อเพื่อนทั้งหมดชอบซชื่อปาโลมาต้นใส่ก็ต้องยอมรับถึงแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตามสิ้นเสียงครูพูดต้นใส่ก็ค่อยๆลดมือลงยอมรับเสียงข้างมากตามคำแนะนำของครู การเลือกหัวหน้าห้องก็เช่นกันครูวันาให้โอกาสนักเรียนตื่นที่ในการเลือกผู้ที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าทีน่นี้มีการรับสมัครการหาเสียงและการลงคะแนนเสียงเลือกตัง้งนักเรียนตื่นเต้นสนุกสนานมีคนสนใจลงสมัครรับเลือกตั้งห้าคนแต่ละคนมีเพื่อนๆช่วยกันคิดช่วยกันทำแผ่นป้ายในโยบายการทางานเพื่อหาเสียงมีภ้าผู้สมัครประกอบ แล้วนำไปติดไว้ตามมุต่างๆทั้งในและนอกห้องเมื่อถึงวันลงคะแนนเสียงครวนนาให้โอกาสผู้สมัครทุกคนมาถแถลงนโยบายด้วยตนเองอีกครั้งเพื่อให้ผู้ลงคะแนนตัดสินใจว่าจะเลือกใครทุกคนจะสามารถทำงานได้สำเร็จต่อเมื่อมีความสามาคัคคีอยากได้คนดีเป็นหัวหน้าเลือกกันดาวหมายเลกหนึ่งจุดเจนเรียนเก่ง เป็นคนดีมีน้ำใจค่ะถ้ารักสะอาดมีระเบียบเรียบร้อยรักสงบปวดเรือกสุธีหมายเลขสอครับห้องเรียนจะสวยงามแถวจะเป็นระเบียบปวดเรือกปัดแก้วหมายเลขสามค่ะห้องสะอาดสดชื่นน่าอยู่มีวิธีการเก็บกระเป๋าให้เป็นระเบียบหมายเลขสี่ให้ถึงึือได้เลือกกันครับ ขอรับรองว่าหากดิฉันได้รับความไว้วางใจจากเป็นแล้วจะทําหน้าที่ของหัวหน้าห้องให้ดีที่สุดเ็นความสามารถที่ดิฉันมีอยู่ขอบคุณค่ะเลือกหมายเลขห้าปรียานะคะนักเรียนเข้าไปกาบัดลงคะแนนเสียงภายในกูหาที่กั้นเป็นช่องเล็กๆหลังห้องเพื่อให้เลือกผู้สมัครเพียงหนึ่งคนตามนโยบายและคุณสมบัติของผู้สมัครที่ตนพอใจ จากนั้นจึงนำบัตรมาหย่อนลงในกล่องที่เตรียมไว้ขั้นตอนสุดท้ายคือการนับคะแนนบนกระดานคนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้าคนที่ได้คะแนนรองลงมาเป็นรองหัวหน้าผลการนับคะแนนปรากฏว่าหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสีมีคะแนนเท่ากันครูวรรณไม่ตัดสินชี้ขาดว่าใครควรจะเป็นหัวหน้าให้นักเรียนแต่ละคนช่วยกันพิจารณาแก้ปัญหาเอง คุณครูคะตอนนี้เหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ทำอย่างนี้ดีไหมคะใครชอบนโยบายเบอร์ไหนก็เดินไปอยู่กับเบอร์นั้นแล้วนับอีกทีนักเรียนคนหนึ่งเสนอความคิดเห็นข้อเสนอนี้ดีมากนำไปปฏิบัติได้ครูวรรณาชมนักเรียนคนอื่นๆก็ยกมือรับรองเห็นด้วยจากข้อเสนอนี้ห้องเรียนครูวรรณาจึงได้หมายเลขหนึ่งเป็นหัวหน้าและหมายเลขสี่ เป็นรองหัวหน้าทั้งสองคนนี้เป็นกำลังสำคัญให้ครูวนาสามารถทำกิจกรรมต่างๆภายในห้องเรียนได้ด้วยดีกิจกรรมการเลือกตั้งครั้งนี้เด็กๆเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไรและแม้เป็นเด็กก็เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตยได้ประชาธิปไตยอะไรหนอประชาธิปไตยอะไรหนอ คำตอบต่อสิทธิและหน้าที่ความเท่าเทียมโอกาสและเสรีคุณค่าของชีวีมีทุกคนเลือกตัวแทนของกลุ่มชุมชนใหญ่มีส่วนร่วมตัดสินใจด้วยเหตุผลเขารพก,กฎกติกามาครองตน้นทุกแห่งผลจินที่พี่น้องกันผัดเปลี่ยนเป็นผู้นำและผู้ตาม หากเกิดความขัดแย้งการแข่งขันต้องถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญเสียงข้างน้อยยอมพลันแล้วร่วมมือรัฐธรรมนูญร่างสิทธิหลากหลายเป็นกฎหมายสูงสุดให้ถืออย่าแบ่งแยกพันเผ่าเพราะเราคือดำรงชื่อคนไทยประเทศไทยความแตกต่างทางความคิดเป็นธรรมดา หากพูดจาโดยตรงตกตรงได้สันติธรรมนำสุขห่างทุกภัยด้วยประชาธิปไตยในใจคน